ให้สุขให้มานให้มั่งให้มี ให้อยู่ดีมีแฮงอยู่แดงมีเด้อครับพี่น้อง คนบ้านเฮา คนบ้านเดียวกัน คนบ้านเฮา คนบ้านเดียวกัน
แล้วก็ยังไงช่วงนี้บอกคุณผู้ชายเอาไว้นิดนึงนะครับ โคโยตี้วันนี้เนี่ยดูได้อย่างเดียวนะฮะไม่ต้องสัมผัสฮะ ยาวไปยาวไป ชั่วโมงนี้ไม่ต้องสนใจเรื่องสาระนะครับยกตาม ชั่วโมงนี้หน้าตาไม่เกี่ยวเลยครับความเสียวอยู่ที่ลีลานะฮะ <laughs> สายอย่างเดียวสายอย่างเดียว เฮ้ย ชั่วโมงนี้เปิดเพลงเอาใจสาวๆสุดเซ็กซี่สักหน่อยนะฮะ ถึงแม้ว่าคนไหนมีพุงก็ทำตัวเซ็กซี่ไว้นะครับ <laughs>